สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันนี่เช่นเคยนะครับผมหลังจากที่ผมหายไปตั้งสองวันก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ วันนี้ก็กลับมาจู๊กเป็นปกติแล้วนะ อาจจะแบบยุ่งๆหน่อย ตอนนี้เหมือนจะเจอ The Bright นะครับผมเพราะว่าเกมได้ใบให้ตอนเริ่มเกมนะ เหมือนจะวิ่งมาละผมไปดีกว่า <laughs> ผมเห็นแวบๆนะมาแล้ว The Bright เอ่อวิธีการจู๊กก็พอมีอยู่นะครับผมสำหรับใครที่จู๊กไม่เป็นเดี๋ยวผมจะพยายามจู๊กให้ดูนะ ถ้าได้โดนไล่นะหลักๆก็คือการจู๊ก The Bright ก็คือให้หาอะไรบางตัวไว้นะครับผมพยายามอย่าวิ่งแบบโล่งๆนะเฮ้ยเหมือนจะมีโทเทมไฟอะเนี่ยยังไง perk ล็อกไม้ครับผมเราต้องหาโทเทมไฟนะ โอเค ตัวนี้เป็นโทเทมขาวมาเดี๋ยวผมไม่รู้ว่าจะได้จู๊กหรือเปล่านะเกมเนี้ย <laughs> แต่ก็อยากจู๊กอยู่นะ The Bright พยายามหัดอยู่ โอเคเพื่อนแกะแล้วนะครับผมสวยเลยน่าจะหายละผมปั่นเลย ฮิวก่อนไหมเพื่อนผมต้องการแต้มฮิวโอเค เดี๋ยวผมจะไปดึงครับผมผมให้เพื่อนปั่นต่อนะ เพื่อนถือว่า <laughs> สื่อสารกันแบบออนไลน์แบบไม่ได้คุยกันยังรู้เรื่อง โอเคผมดึงเลยแล้วกันน่าจะอุ้มอยู่แล้ว โอเค ผมดึงคนนี้เลย อยากจุกอ่ะเดี๋ยวผมต้อง ผมว่าจุกท้ายเอ่อท้ายเกมน่าจะ โอเคกว่าปะ เขาต้องดูก่อนว่าเขาจะไล่ผมหรือเปล่าเฮ้ยเหมือนจะไล่ผมเนี่ย แล้วผมเปทิ้ง <laughs> เปไม้ตึงๆโอเคให้เขาแบบแทะไม้เล่นไปก่อนไล่ผมเปล่าโอเคไล่ผมนะ โอ้แม่ทึบอาจจะยากไปนิดนึงนะอาจต้องแบบใช้จิตวิทยาขั้นสูง หลอกไฟสวย หลอกไฟเลย พยายามเล่นฆาตกรบ่อยๆผมว่าก็ก็ก็มีประโยชน์นะครับผมสำหรับเล่นเซอร์นะ การเล่นฆาตกรบ่อยๆจะทำให้เรารู้ทางฆาตกร โอเคยังตามอยู่ผมวนหลอกไฟนี่ไงโอ้น่าจะโดนก่อนหนึ่งทีนะเนี่ย โอเคโดนก่อนเสียไม้ไปหนึ่งแผ่นด้วย โอ้พังไม้เปล่าโอเคพังไม้ผมจะฉีกเข้าบ้านใหญ่แล้วกันไปโดดหน้าต่างจงจุกเด็ก ทันปะโอ้โห skill รีเร็วจัดต้องวนกลับมาก่อน วนหักศอกเฮ้ยอย่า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 พุ่งมาละ อย่าพุ่งมาแล้วเนี่ยครับผมพยายามหาอะไรบางตัวผมจะไปเล่นบ้านเล็กเลยกัน โอเคหาอะไรบางตัวไว้นะครับผมตัวนี้โล่งจัดเราต้องหักศอกนิดนึงเฮ้ยเหมือนจะไม่เอานะ เหมือนจะไปไล่เพื่อนที่ที่เนิน โอเคเดี๋ยวผมต้องไปฮิวกันตอนนี้มีหัวหมูด้วยนะ โอเคฮิวเสร็จพอดีโอ้โหเพื่อน ล้มไม้ปะน่ะผมว่าไม่น่าจะอยู่ใกล้ไม้โอ้โหนี่ไงถ้าไปล้มไม้นี่ไม่ได้แน่ๆ โอเคผมว่า รอเชื่อดีกว่าปะแต่ว่าเครื่องนี้ก็เหมือนได้ปั่นได้เยอะปะ โอ้ไม่เยอะนี่หว่า <laughs> ผมกลัวเขาวิ่งมาจังเลยอุ้ยโหมีสวิตช์คนตายด้วยอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคไล่เพื่อนอยู่บนบ้านใหญ่แล้วผม ไม่รู้ว่าจะมีคนไปดึงคนนั้นหรือเปล่า มีสวิตช์คนตายผมไม่สามารถกลับไปจุ่มเครื่องได้โอ้แล้วเพื่อนอีกคนนึงก็ปั่นไฟอยู่ด้วยไง ว่าผมไปดึงดีกว่า โอเคบอกเพื่อนครับผมถ้าเราเล่นโซโล่พยายามสื่อสารด้วยแชทนะ ว่าผมจะไปดึงเพื่อนไงแล้วอีกคนนึงก็จะโอ้โหเราวิ่งแซงหน้าไปแบบนั้น โอเคยอมก็ได้ ยอมก็ได้นะ มาปะเนี่ยโอ้มาจริงด้วยไง มีสวิตช์คนตายครับผมนี่นะโอเคถึงเวลาได้จูแล้วอุ้ยโอติดโอ้โห ไม่โดนใจเย็นเพื่อน เราไปเล่นแมทเทพได้ครับผมข้างหน้าอาจจะโล่งไปนิดนึงแต่ว่า พอยังยังพอมีซากนะครับผมพยายามเอาอะไรบังตัวไว้นะ นี่นะพยายามอะไรอุ้ยโอ้แบบนี้ต้องเจ็ดสิบสองไปหนึ่งที อาจจะทำได้น้อยนะแบบเนี้ย <laughs> เพราะว่าเดอะไบเป็นตัวที่ปิงตีเยอะที่สุดในโลก โอเคผมจะฉีกผมไม่อยากเล่น ไม่เล่นไม่อยากเล่นอ่าไม้แมทเทพนะครับผมโอ้รอบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอ้โหโดนไปก่อนหนึ่งทีไงผมเนี่ย งกหมายงกหมาย โอ้โหน่าจะชิงเปล่านี่ไงชิงจริงด้วยแล้วผมหักมุม หักมุมแล้วก็ กดตายางส่วนไปหนึ่งที <laughs> กดตายางกันไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคแมทเทพนี่ต้อง ต้องต้องดูดีๆอ่ะผมจะเล่นมาตรงนี้นะผมแต่ว่าผมจะเปลี่ยนทางเล่นอีกไปไปอีกฝั่งหนึ่งนะ ฝั่งนี้อาจจะยาวไปหน่อยแต่ว่า ไม่โดนหลอกแน่นอนหลอกไปหลอกมาไงเพื่อนอะไรอ่ะ หลอกเยอะเกิน หลอกเยอะเกิน <laughs> ผมพับ save ดีกว่าผมยังไม่อยากล้มครับผมถ้าผมจะพยายามจู๊ให้เพื่อนปั่นไฟแล้วกัน เพราะว่าถ้าผมล้มเร็วนี่อาจจะแย่ได้มาได้ปะเนี่ย ผมยาวนะผมฉีกยาว เฮ้ยโอ้โหอาจจะโดนได้เนี่ย อุ้ยไม่โดน <laughs> ไม่โดนเฉย โอเคมาแบบนี้ก็ยาวๆนะเพื่อน ข้ามมาเรียบร้อยผมก็วนไปสเต็ปลักไก่หนึ่งทีมองหลังครับผม เออใจเย็นฉีกเลยถ้าเขาตีพลาดนะครับผมสวยเซฟไปหนึ่งเครื่อง โหแบบนี้ต้องหาอะไรบัง โอ้เลยอ่ะเพื่อนโอเคเราต้องหาอะไรบังไว้นะครับผม พยายามหาอะไรบังกระโดดไปก่อนเฮ้ยไม่ทัน <laughs> ไม่ทันไม่ทันไม่ทันนะ โอ้เพื่อนเหมือนจะไม่เอาเนี่ยอ่าแล้วโดนไปสองเครื่องไง ถือว่าจู้ได้นะผมเนี่ยโดนไปสองเครื่องไงเพื่อนไม่เอาเลย เอาป่ะหรอ เขามีหัวหมูผมว่าพยาบาลแค่นี้ไม่สามารถรักษาผมได้แล้วไปแล้วปะ อย่ากลับมาก็พอเฮ้ยเหมือนจะตามรอยเลือดผมอยู่แล้วเนี่ย ยังตามผมอยู่อ่ะเขาแค้นผมจัดอยู่ไหนวะ หายไปเลยวะเนี่ย <laughs> หล่อนไปหมดแล้วฉีกเข้ามาดีกว่า โอเคยังตามผมมาอยู่นะตรงนี้น่าจะแค้นแล้วเนี่ย อยู่ไหนหลอดไฟเปล่าโอเคชิง ชิงมาผมฉีกเฮ้ยน่าจะดักปะเนี่ยดักโอเคดักจริงด้วยเนี่ยผมอ่านเกมออกไง <laughs> ช่วงนี้ผมก็ฝึกเล่น The Bike อยู่นะผมก็เลยพอรู้แบบพอรู้ skill มันนิดหน่อยนะผมว่า คนเล่นมันคนเล่นมันจะ ต้องทำแบบไหนอะก็เลยเดาทางถูกนิดนึงถ้าใครอยากจู๊กตัวอะไรเป็นก็พยายามให้เล่นฆาตกรตัวนั้นเยอะๆนะผม จะทำให้เราจู๊กเก่งเองโดยอัตโนมัติเลยนะ อยู่ไหนวะเนี่ย ไม่รู้ว่าตามผมมาปะเนี่ยอยู่ไหนอะ เอ้าโอ้โหแย่แล้ว <laughs> วิ่งมาเจอเฉยเลยแบบงงๆ แล้วผมไม่โดนแขวนแบบตึงๆ ตอนนี้เหลือแค่หนึ่งเครื่องแล้วนะครับผมแต่ว่าเพื่อนก็ตายไปแล้วหนึ่งคน หนึ่งคนหนึ่งเครื่อง เหลืออีกหนึ่งเครื่องไง มาปะเนี่ยโอเคมาเหมือนจะแค้นผมจัดคนเนี้ย โอ้โหหลอกไฟนี่ไงเป็นไง บอกแล้วว่าผมรู้ ผมว่าเครื่องหนึ่งน่าจะได้อยู่นะมั้ง <laughs> ถ้าไม่พลาดอะนะ อาจจะใช้สเต็ปลักไก่กับเขาได้อยู่ โอเคสเต็ปลักไก่ไปหนึ่งที ข้ามมาเล่นไม้ดีกว่าครับผม ถ้าเขาไม่ชิ่งนี่ไม่ได้ตีผมแล้วเนี่ยผมน่าจะวนได้อีกสักรอบสองรอบอยู่ เขาไม่ชิ่งจริงเหรอเพื่อนหนึ่งเครื่องนี้น่าจะเสร็จแล้วเนี่ย อาจจะต้องพับ save โอเคพับ save ไปก่อน จะได้แบบว่าเล่นยาวๆหน่อย แล้วก็ฉีกไปเล่นตรงข้างบนนะครับผม ขอให้เขาตามผมยาวๆก็พอโอเคชิ่งมาละ หักมุมหักมุม ไปไหนวะน้า เอาหายอุ้ยโอ้โหตกใจหมด <laughs> ตกใจหมด อ้าวโดนโดนตีไม่ได้แล้วตรงเนี้ย เอาไง เอาไงเพื่อนต้องทิ้งหรือเปล่าเอาทิ้งจริงด้วย <laughs> ทิ้งเลย พยาบาลผมมันรักษาไม่ไม่หายว่ะเพราะว่า เขามีหัวหมูอ่ะ มันก็เลยหิวช้าแล้วก็เนี่ยน่าจะลดไปละ เครื่องนี้ได้เยอะแล้วเนี่ย ปั่นก่อนแล้วกัน ผมว่าเขาน่าจะมา มาปะโอเคมาจริงด้วย แบบนี้ลำบากแล้วผมว่าอาจจะมีโอกาส โอกาสประมาณห้าสิบห้าสิบตอนนี้ที่จะชนะนะครับผม เขากลับไปเฝ้าอ่ะ ผมปั่นเครื่องนี้ไม่ได้เพราะว่าติดเอ่อสวิตช์คนตายหรือผมต้องไปดึงวะ ผมยังมีขวดอยู่นะขวดนมเครื่องนี้ก็ได้นิดเดียวเอง ต้องรอปั่นเครื่องนี้แต่ว่าผมไม่รู้ว่าอีกคนนึงอยู่ไหนอะโอ้ขาแมงมุมขยับ โดนไล่อยู่นะน่ะ โอ้โหเรียบร้อยที่ไหนวะ ล้มไหนโอ้โหล้มตรงนี้เลยแย่แล้วต้องใช้ขวดนม ใช้ขวดนมไปก่อน ผมว่าเขาจะตีโดนผม ได้โปรดโอ้แบบนี้ขวดนมหมดแล้วเนี่ยโอ้เรียบร้อยผมน่าจะล้มแทน มีลูกเองอยู่นะไม่เป็นไร เขามาอุ้มผมโอ้อีกนิดเดียวเอง จะได้อยู่แล้วผมว่าแย่แล้ววะ <laughs> แบบนี้แย่แล้วแบบนี้แย่แล้วบอกเลย ล้มปะล่ะเออเรียบร้อย ชิงมาโอ้โห เรียบร้อยครับผม เฟสเดียว เฟสเดียวแบบตึงๆเฟสเดียวเราก็ตายเลยขอได้โปรด สี่เปอร์เซ็นต์ โอ้ไม่ได้เลยวะ สี่เปอร์เซ็นต์ นี่กว่าจะได้ โอ้ตายครับผมน่าจะคิดว่าน่าจะบวกอยู่นะ รอให้เข้าไปก่อนแล้วกัน โอเคน่าจะพังประตูจุกเด็ก ประตูจุกเด็กแล้วผมเอาเปิร์คเฟิงหมิ่นมาผมต้องหาโทเทมไฟเฮ้ยนี่ไงโอ้โหเพิ่งพูดปุ๊บก็เจอเลย โอเคแกะครับผม เขามีโทเทมล็อกอ่าล็อกประตูเอ้ยไม่ใช่ดิล็อกอ่าล็อกไม้แล้วก็มีตะเกียงด้วยนะ มีตะเกียง ไม่น่าจะกลับมาหรอก ผมปั่นเครื่องนี้แล้วกันปั่นแบบคนเดียว หมาปะเนี่ย นี่ไงมาจริงด้วย เออใจเย็นเพื่อน ชิงมาหาอะไรบางตัวไว้นะครับผม โอเคเขาไม่พังไม้เออไม่พังเครื่องเหรอ ไม่พังเครื่องจริงด้วยแบบนี้ก็สวยนะแต่ว่าตรงนี้ไม่มีไม้เนี่ย หลอกไฟปะเนี่ยไปไหนวะ โอเคหลอกไฟผมต้องฉีกว่ะ ผมมาเล่นฝั่งนี้ไม่ได้ฝั่งนี้ไม่มีไม้ผมต้องยอมเสียสละโอเคผมต้องยอมเจ็บหนึ่งที ยอมเจ็บหนึ่งทีเพื่อเพื่อวิ่งไปเล่นบ้านเล็กนะครับผมเพราะว่าฝั่งนี้ไม่มีไม้เลย แต่ว่าตรงกลางอาจจะมีไม้โอ้โหชิงมาแล้วผมตายยากสวนใจเย็นเพื่อน ตายยาก save ไปก่อนไปไม่ได้วะ เล่นแถวนี้อาจจะไม่ได้นานมากแล้วเนี่ย โอ้แล้วชิงมาทันปะเนี่ย กระโดดกลับไง step กระโดดไปกระโดดกลับ อะไรเพื่อน ทำไงเอ่ยเล่น แอล ที แล้วกัน ไปไหนไม่ได้แล้ว <laughs> ไปไหนไม่ได้แล้วเข้าไม้ไม่ได้หลอกไฟโอ้ปีนหน้าต่างมากันหน้าต่างปะเนี่ยไม่มีนะไม่ได้ยินเสียง อุ้ยโอ้โหเขาเลือกที่จะตีเฉยเลยวะ ถ้าเดินดักผมว่าผมน่าจะล้มแล้วนะ ต้องหาอะไรบางตัวแล้วผมเนี่ยหาอะไรพวกต้นไม้แล้วก็สวนกระแสยึกยักไปหนึ่งที เราต้องเล่นเล่นแง่กับเขานิดนึงในการหักหลบไปมานะผม พยายามหาอะไรบางตัว โอเค ชิงมาอุ้ยโหเอาไปเลยแล้วกัน โอเคผมได้หนึ่งเครื่องนะบอกเลย ได้หนึ่งเครื่องนะยาวๆ ได้เปล่า จะลักไก่จะลักไก่คนเนี้ย จะลักไก่จะตีไงเฮ้ยแบบนี้ทันไหมเนี่ยอืมโอ้โหยังได้อยู่ยังได้อยู่แล้วผมฉีกเลย ไม่อยากเสียไม้แม่เทพแล้วผมฉีกเลยแล้วกัน ตัวนี้อาจจะวนไม่ได้นานมากเฮ้ยน่าลื่นน่าลื่นเฮ้ยเพื่อนแล้วผมพับทิ้ง โอเคแล้วผมพับทิ้ง โอ้โหแล้วเพื่อนโดนตีนะ <laughs> โดนตีเฉยน่าจะไปเอาเพื่อนนะแบบเนี้ยผมฮิวก่อนแล้วกันโอเคถือว่าได้พักนะครับผม ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวบูนเนี่ยแบบนี้ชิวๆโอเคสวยแล้วสองเครื่องไง สองเครื่อง ตอนนี้เหลือแค่สองเครื่อง เฮ้ยห้องวีปะเนี่ย อย่าบอกว่าห้องวีนะ แล้วผมจะไปช่วยยังไงถ้าเขาเฝ้าเนี่ย หวังว่าจะไม่เฝ้านะจะเนียนผมจะเนียนไป โอเคน่าจะไปแล้วนะผม ไปฝั่งขวาบน โอเคไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่าแต่ผมลงมาแล้วแล้วกัน โอเคดึงเลยครับผม ดึงเลยเอ้ยเขาไปพังเครื่อง ผมเอา perk เฟิงหมิ่นมาด้วยนะครับผมเวลาที่ฆาตกรพังเครื่องหรือว่าพังไม้ผมจะเห็นออร่านะเป็น perk ที่ผมว่าดีเลยเฮ้ยโอ้โห แล้วตีเพื่อนโดนด้วยไง จะตีเพื่อนโดนน่าจะเอาเพื่อนต่อผมคิดว่า โอเค น่าจะไล่เพื่อนต่อ ผมไปหาปั่นไฟเก็บแต้มดีกว่าปะ อยากได้เครื่องนั้นนะเอ้ยอยู่ไหนวะโอเคพังตรงนั้น พังตรงนั้นเอ้ยมาปะเนี่ย เอ้าโอ้โห อันนี้น่าจะไล่ผมเนี่ย แย่ละ ถ้าผมหักศอกอุ้ยโอ้โหถึงเฉย โค้งๆมาแต่ไกลเลยเพื่อนแบบนี้ เอาหลงผมแล้วล่ะ มาจู แอล ที เอ้ยไม่ใช่ดิจูแม่เทพต่อผมตายยากส่วนไปหนึ่งที <laughs> ตายยากนี่ไม่ได้ใช้แบบใช้กดในฆาตกรตีนะกดแบบทำลายเอ่อทำลายจังหวะ โอเคเราก็ ใช้ step ลักไก่หนึ่งที เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นจะตียัดอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้กระโดดข้ามต้องใช้ขวดนมขวดนมอุ้ยโอ้ทำไมกดไม่ได้อ่ะ โอ้โหพลาดเลยว่ะกดขวดนมไม่ได้แย่ละแบบนี้ สวยเพื่อนเมื่อกี้ผมพลาดไปนิดนึงแล้วก็ต้องขออภัยทุกท่านผู้ชมด้วย มาเขากลับมาซ้ำผม ใช่ปะนี่ไงเพื่อนโดนไปหนึ่งทีเฮ้ยไม่โดนเฉย ไม่โดนเฉย โอเคเหมือนจะไปไล่เพื่อนนะแกะโทเทมก่อน โอเคตอนนี้แต้มจุกเราเต็มแล้วนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องแกะเพิ่มละ โอเคเฮ้ยโอ้โหคนนั้นตายแล้วนะหิวก่อนไหมเพื่อน
สวยตอนนี้ก็เราก็ได้ รักษามาอีกห้าร้อยแต้มปั่นต่อเลยเครื่องเนี้ยเหลือแค่สองเครื่องเอง โอเคเสร็จ เขาพังอยู่ไหนโอเคตรงนั้น ตรงนั้นน่าจะไม้หมดแล้วนะน่าคิดว่าใช่ปะ โอ้ตรงนี้ก็มีแล้วเพื่อนตายไปเลยไง โอเคผมปั่นเครื่องนี้เลยเครื่องนี้ก็ได้เยอะอยู่นะรีบปั่นเลยครับผมเดี๋ยวไม่รอด โอเคเสร็จแบบแบบนี้ สวยแล้วเข้ามาพอดี ไปก่อนเพื่อนเขาฉีดเข็มเขาฉีดเข็ม ระวังดักกันนะเอ้าอ่าเรียบร้อย โอเค เอามาเอาผมเฉยอะไรวะน่ะโดดไปก่อนแล้วผมหลบมุมอุ้ยโห โดนเฉย ก็ยังโค้งมาได้นะ โอเคเดี๋ยวนี้ต้องกดตายาก อุ้ยโหไม่โดนกดตายากไม่โดนอีกแล้วผมเนี่ยใช้แบบทิ้งทิ้งคว้างๆมากเลย เขาหลอกไฟเดินลายเดิมนี่ไงผมรู้ไงหลอกไฟมาปะไปไหนวะ โอเคยังมาเพื่อนเปิดประตู ไม่ไปหาเพื่อนเหรอ เอาแบบนี้ก็ได้นะ มีคนเปิดประตูอะแต่เขาไม่สนใจเขาอยากได้ผมมากคนเนี้ย คือแค้นเหรอ <laughs> แค้นหรือยังไงไปไหนวะอุ้ยโอ้โหต่างคนต่างหลง เขาวิ่งมาถูกทางแล้วนะแต่ว่าเขาคิดว่าผมจะไอ้นี่ไงเขาเลยข้ามหน้าต่างกลับไป แบบนี้พลาดเลยนะเพื่อนผมไปบ้านเล็กก็ได้ แต่ว่าประตูตรงนี้ก็ได้เยอะแล้วนะ โอ้เมื่อกี้โคตรโคตรแบบ <laughs> จังหวะโคตรแบบอะไรไม่รู้ต่างคนต่างหลงไงทั้งผมทั้งฆาตกรก็หลงกันเองไงโอเคเปิดกัน มาปะเนี่ยหัวใจเต้นโอ้มาจริงด้วย เฮ้ยอย่าโดนนะผมเจ็ดสิบสองเอางง งงเลย โอเคกระโดดจริงครับผมตัวนี้มีไม้อยู่ โอ้แบบนี้น่าจะโดนแล้วเนี่ย น่าจะโดนแล้วเนี่ยผมคิดว่า เพื่อนเปิดประตูไปเลยวะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยโอ้โหอ่าเลยเฮ้ยโอ้โหยังโค้งมาได้อีก เพื่อนสวยผมบล็อกให้ไม่บล็อกละไปแล้วกันออกประตูนู้นเลยแล้วกันเพราะประตูนี้ยังไม่ได้นะ โอเค ประตูนั้นยังเปิดไม่เสร็จเราต้องออกประตูนี้เออยังมีตายากอยู่ไม่เป็นไร เอ้ยอาจจะไม่ถึง โอ้โหแล้วโดนเพื่อนไปหนึ่งทีโอเคน่าจะรอดนะผม จี จี เกมเนี้ย นึกว่าจะไม่รอดซะละ <laughs> ทุลักทุเลเหลือเกิน โอเคครับผมน่าจะบวกนะสำหรับการจู๊คเดอะไบของเราก็มันเอาเรื่องนะจู๊คตัวเนี้ย
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้นี้